สวัสดีไอ้ผมเหลืองเฮ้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 วันนี้ฉันจะมาโยนโบลิ่งเฮ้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 ยังไงราคาเท่าไหร่ฮัลโหลอาเจ โอ้โยนโบลิ่งนะครับผมวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษอ๋อโยนปุ๊บจับคนขังปั๊บเฮ้ยฉันไม่โยนดีกว่าฮัลโหล อาเจสวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับผมเราจะมาโยนโบลิ่งกันพวกเราโอ้โหที่ไหนได้แม่งจับเราพวกเราเอาไงดีพวกเราพวกเราต้องหนีละไปกันเลยดีกว่าไหมไปละอาเจไปกันเลยเย้ ไปเลยพวกเราอาเจงอาเจงอาเจงไปแล้วโซล่ามาแล้วอ่าฮะเราต้องหนีแล้วแหละอันนี้คืออะไรอ่ะพวกเราอาเจหวัดดีไอ้หนวด ไอ้หนวดมันให้ไขปริศนาหรือเปล่าพวกเราไม่รู้หรอกตอนนี้อาเจไขหรือเปล่าวะ มันต้องมีรหัสอะไรหรือเปล่าโซลิอาเจไปดีกว่าอาเจทางนี้โซลิอาเจงไปยังอ่ะ มาเราต้องโยนโบลิ่งแล้วแหละเลือกเลยฉันเอาอันนี้แล้วกันเธอไปอันไหนไปละอาเจดึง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 อ๋อสไตล์ละแย่เอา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 งงเลยเกิดอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราฮัลโหล โอเค ไปโซล่าเราไปกันต่อดีกว่าอ๋อวันนี้พวกเราสองคนนะครับผมเป็นแก๊งไก่พวกเราน้องๆอ๋อแท้จริงแหละอาเจจิกจิกกระตากกระตากจิกจิกกระตากกระตากแก๊งไก่มาแล้วล่ะอาเจหวัดดีว่าไงฮะอ๋อโปรโมชั่นจับขังอ๋อโยนโบลิ่งวันนี้โปรโมชั่นจับขังแล้วใครเขาจะโยนล่ะฮัลโหลอาเจไปกันต่ออาเจงอาเจงอาเจงทางหน้าจะเป็นยังไงพวกเราสองคนจะเอาตัวรอดไหม เราไปกันเลยดีกว่าอาเจงอาเจงอาเจง ไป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 เฮ้อาเจอุปสรรคยังมีมากมายพวกเราต้องเอาตัวรอดจากที่นี่ให้ได้พวกเราเย้ อาเจงอาเจงมาโซล่าตามฉันมาเลยแหละกระโดดไปเลยว้าวอาฮ่า อาเจ ไป อาเจโอเคสวยงามครับทางนี้อ๋ออ๋ออ๋อเกือบแล้วเกือบแล้วไปอาเจอาเจอาเจงอาเจงหวัดดีอ้วนเองแหละอาเจ อ่าฮะสาวน้อยนี่อะไรเนี่ยฮัลโหลอาเจเอาฮัลโหล ฮัลโหลอะไรขึ้นอ๋อมันกิ้งด้วยนะเนี่ยอ่าฮะมันไหลระวังนะอาเจอาเจอ่าฮะห้ามเหยียบรางนี้เลยแหละโอ้ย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 เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ได้ไปไหนเลยโอ้ยตายอย่างเดียวเลยไปละอาเจตั้งใจหน่อยละพวกเราอาเจอาเจแล้ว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 อาปาบ ไอ้รีบมาเลยฉันกลัว ไปแหละโอ้โหเขาเสียเวลาเลยไปแล้วอ่าฮะพวกเราแก๊งไก่มาแล้วจิกจิกกระตากระตากจิกจิกกระตากระตากกระตากระตากุกกุกกุกไก่อาจึง ไปแล้วล่ะอาเจอ๋อนี่คืออะไรน้ำเขียวหรือเปล่าพวกเราไม่น่าจะใช่นะอ่าฮะน่าจะเป็นพวกน้ำสารพิษพวกเราโอ้โหโดนไปทีนี้นี่ชักกระตุกเลยแหละ นี่ไงชักกระตุก ทำไมตายบ่อยจังเลยเนี่ยวันนี้ฮัลโหล ไม่ทันตั้งตัวเลยเนี่ยอาเจไปละอาเจโอ้โหอะไรเนี่ยฮัลโหล อ๋อตายอย่างเดียวเลยอะไรเนี่ยฮัลโหลไปไปใจเย็นๆใจเย็นรอหน่อยอาเจ๋งไปแล้วล่ะอาเจ๋อาเจ๋งอาเจ๋งสวัสดีครับไปแกงไก่พวกเราใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายหลบก่อนหลบก่อนอาเจ๋ไปละไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะตรงนี้มีอีกอาเจ๋อ๋อหยดลงมาอาเจ๋ไปดิป้าบหลอกแล้วล่ะแย่อาเจ๋งไปไปวัดเดฮัลโหลอาเจ๋ช่างมันเฮ้ยอันนี้น่าจะยากนะพวกเราเฮ้ยอันนี้คือโอเคละไปแล้ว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 อาเจ๋รอแล้วล่ะอาเจ๋งอาเจ๋ง มาละไปละแล้วอาเจ๋งอาเจ๋งอาเจ๋งแล้วอาเจ๋งป้าบโอ้โห checkpoint checkpoint ไปเลยอาเจ๋งอาเจ๋งอ๋อ เด้ รอดไปเนี่ยอ๋อยังรอดอาเจ๋งแล้วแล้วแล้วอ้าวมาแล้วไปแล้วแล้วโซล่าแล้วอาเจ๋งอาเจ๋งอ่าฮะรอดแล้วแหละไอ้อ้วนรอดแล้วแหละเย้ ไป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 ปราบ อะไรครับเนี่ยพวกเราโอ้โหวันนี้ทำไมพี่อ้วนตายบ่อยจังเลยฮัลโหลอาเจเล่นเยอะไงเล่นเยอะเกินไปมาตั้งใจหน่อยมาแล้วครับอาเจอ้วนตั้งใจแล้วแหละอาเจิงมาแล้วโซล่าอาเจระวังนะกระโดดไปเลยยูฮูฮิว ยังไงอ้า โอเค อ้าวโซล่าฮัลโหล โซล่า อาเจ มากันต่อพวกเราไปอาเจงอาเจงอาเจงแล้วโซล่ากำลังตามมาอาเจ checkpoint เฮ้ยอันนี้คือเฮ้ยอันนี้มันคือกำแพงซ่านี่นะพวกเราอ๋อ กำแพงซ่าหายนะของกำแพงอ่าฮะต้องระวังนะเนี่ยพวกเรามาโซล่าตามฉันมานี่ มาแล้วพวกเราไปกันแล้วล่ะอาเจแล้ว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 เดี๋ยวไม่ทันแล้วโซล่าตามมาแล้วแล้วแล้วอาเจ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 กระตากระตากแล้วแหละเย้ เตรียมเลยนะเตรียมเลยนะไปละชิคเก้นกระตากมาแล้วอาเจแกงไก่แล้วแล้วแล้วแกงไก่ต้องรอดแล้วล่ะพวกเรางานนี้อาเจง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 แล้ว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 เย้ ไปเลยไปแล้วแล้วแล้วแกงไก่แกงไก่มาแล้วอาเจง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  เราด้วยฮัลโหล ก็จะรอดฮัลโหลอาเจก็จะผ่านตรงนี้ได้ อุปสรรคลำบากลำบนเหลือเกินอาเจโผล่ไหนเนี่ยอาเจงตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพวกเราเฮ้ยฮะเหมือนร้านเกมหรือตู้เกมอะไรสักอย่างหรือเปล่าพวกเราช่างมันเถอะไปไปกันต่อพวกเราอาเจเบคอนตามฉันมาเลยนะอาเจงไปไปพร้อมกันอาเจงมาอาเจ อาเจงอาเจงใจเย็นพวกเราอาเจงอาเจงอาเจง ไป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 เฮ้ยกระโดดไปตรงนั้นเลยเหรอเย้อาเจนี่อะไรเนี่ยอ๋อเอ็งเล่นน้ำเขียวเลยนะเนี่ยฮัลโหล อาเจไปช่างมันไปอ๋อ บอริงบอริงบอริงอาเจงอ่าฮะนี่มันตัวอะไรเนี่ยนี่ตุ๊กตาพวกเราไปเข้าไปเลยอาเจงเย่อ่าฮะโหไหนเนี่ยอาเจงโอ้โหนี่คืออะไรแผงวงจรพวกเราโอ้โหมันว่าไงระวังนะจ๊ะอาเจเอาเอาเอาแล้วล่ะอาเจอ้วนแปลงร่างอ่าอ่าอะไรเนี่ยอ่าฮะตายเฉยเลยฮัลโหล งงเลยอาเจอาเจงอาเจงอาเจงอ๋องงเลยมีแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดด้วยเหรออาเจไม่ใช่แปลงร่างอาเจโดนนี้เมื่อไหร่นะเขาติดเชื้อเลยแหละ <laughs> ช่างมันพวกเราเฮ้ยอันนี้คืออะไรพวกเราน่าจะคล้ายๆพวกแบบ speedrunning หรือเปล่าพวกเราพร้อมยังมาละอาเจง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 อาฮ่ายูฮูมาได้ไม่ได้เอ้า <laughs> แรงจัด <laughs> แมตช์นี้ตายโคตรบ่อยเลยพวกเรา <laughs> ทำไมวันนี้อ้วนตายบ่อยจังเลยฮัลโหลช่างมันเอาจริงๆแล้วอาเจ๋งดีๆหน่อยอาเจ๋งอาเจ๋ง <laughs> ยูฮูอีอาฮะมาละอาเจ๋งมาละมาละครับโอ้โหเกือบอาฮะอาเจ๋ยูฮูไอไอโอ้โหรอแล้วล่ะเย้ เช็คไปอาเจ๋งอาเจ๋ง <laughs> ไปกันต่อพวกเราแล้วมาโซล่าตามฉันมาเลยแหละอาเจนี่คืออะไรอ่ะอ๋อตอนนี้เราอยู่ตรงบนตู้นี่นะพวกเราบนตู้อะไรตู้หนีบตุ๊กตาอาเจไปเลยโซล่าอายาโอเค ปั๊บอาเจ อาเจงอาเจงอาเจงโอเค <laughs> ยังไงแล้วแล้ววัดเด้ฮัลโหลเอ็งทำอะไรน่ะถือป้ายทำอะไรวะฮัลโหลอาเจงเจ็กไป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 อาเจงอันนี้ไม่น่ายากอาเจกอาเจกอาเจกเย่เย่โอเย่กุ๊ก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 จิกจิกกระตากอาเจไปพวกเราแก๊งไก่มาแล้วครับอาละวาดเมืองอาเจ เย่อาเจเจ็กไปมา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 อาละวาดป้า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 ระวังด้วยนะอาเจโอ้โหสารพิษเคมีพิษเลยเลยอันนี้อาเจโดนไปนี่มีชักเลยแหละ ตายเลยอาเจเจเนียนเจเนียนอันนี้อะไรอ่ะฮัลโหลอ่าฮะโผล่แล้วแหละโผล่ไหนเนี่ยฮัลโหลเหมือนอยู่บนแบบอ่าฮะด่านฟ้าเหรอไม่ใช่ด่านฟ้าดิเขาเรียกอะไรนะ เหมือนหลังคาใต้ถุนหลังคาพวกเราไปใจเย็นอาเจงอาเจงอาเจงเฮ้ยนี่มันมีปุ่มด้วยโซล่าไอ้มันให้ทำอะไรเนี่ยอาเจงก่อนแล้วแหละพวกเราอาเจคืออ่าฮะรู้แล้วแหละพวกเรา มันเป็นผิงไฟพวกเราตอนแรกมันมีไฟปุ่มนี้มันจะทำให้ไฟหาย <laughs> รอแล้วล่ะไปแล้วแหละ <laughs> ไปแล้วโซล่ากดปุ่มยังอ๋อโซล่าก็รอดเลยอาเจอ้าวถึงแล้วเหรอพวกเราเย่รอดแล้วล่ะอาเจ โอ้โหแท้เลยอาเจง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 แย่แย่แก๊งไก่สองคนอ๋อหนีออกมาได้แล้วพวกเรา เย่ ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยวันนี้พวกเราสองคนแก๊งไก่ขอลาไปก่อนแหละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราเย้